ไม่เคยเซ็นสัญญาแต่เป็นพระเอกช่อง 3 แล้วดัง ภาพล่าสุด สมาร์ท กฤษฎาในวัย 44 ปี หายไปนานหลังไม่มีงานติดต่อ หายหน้าหายตาไปนาน สำหรับพระเอกหนุ่ม สมาร์ท กฤษฎา พรเวโรจน์ หลังโดดมาร่วมงานกับทางช่อง 8 เป็นครั้งแรก ในละครเรื่องเดิมที่เคยสร้างชื่ออย่างดงผู้ดี ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าคงไม่มีปัญหากับทางช่อง 3 เพราะที่ผ่านมาไม่ได้เซ็นสัญญา และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีผู้จัดคนไหนติดต่อเข้ามา จริงๆ ผมเป็นอิสระครับ ไม่ได้มีสัญญาแต่แรกแล้วครับ อาจเป็นเพราะอยู่ที่นั่นนานครับ แต่ที่มาช่องอื่นอาจจะเพราะด้วยช่วงเวลา คือก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครติดต่อมาครับ จริงๆ ผมเป็นอิสระอยู่แล้วครับ ท่านก็รับได้ มาที่นี่ก็ไม่ได้เซ็นสัญญาอะไร ผมเป็นอิสระอยู่แล้ว ก็ไปได้หมดครับ ถามว่าเป็นเพราะช่อง 3 ป้อนงานน้อยหรือเปล่า สมาร์ทตอบว่าจริงๆ แล้วเพราะผมชอบตัวละครตัวนี้ครับ พอมาได้เล่นอีกครั้ง ผมก็ดีใจที่ได้กลับมาเล่นเรื่องนี้ครับ ก็ต้องเตรียมตัวพอสมควรครับ พอต้องเจอกับทีมงานใหม่ๆ ก็ต้องเรียนรู้กันพอสมควรครับ ส่วนจะกลับไปร่วมงานกับทางช่อง 3 ได้อีกไหมอันนี้ต้องถามทางผู้ใหญ่ครับ ผมตอบไม่ได้ครับ แต่ช่อง 3 ก็ยังไม่ได้มีงานติดต่อมาครับ เล่น 2 เวอร์ชั่น จริงๆ ผมมองว่ายังไม่เคยเห็นใครที่เล่น 2 เวอร์ชันนะครับ เลยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราได้เล่น 2 เวอร์ชันมันก็ดีนะ ด้วยตัวเรื่องและนิสัยของตัวละครต่างกันไปเยอะครับ เนื้อเรื่องก็มีเพิ่มให้มันสนุกสนานมากขึ้น ดูแล้วก็จะแตกต่าง คาแรคเตอร์แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันครับ ส่วนจะต่างจากเดิมไหม ต้องแล้วแต่คนดูตัดสินใจครับ ไม่กดดันนะ ผมมองว่ามันแปลกใหม่ไม่เหมือนเดิม อยู่ที่คนดูมากกว่า ไม่ติดคาแรคเตอร์เดิม อันนี้ต่างเลยครับ ทุกตัวมีการเพิ่มครับ ว่าบุคลิกจะเป็นยังไง เพิ่มเนื้อหามากขึ้นครับ ถามว่าถูกตั้งกระทู้ติงชอบทำหน้าตกใจ บอกหน้านิ่งมากกว่า สมาร์ทตอบว่าเหรอครับ ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่บอกหน้านิ่งๆ ไม่ซีเรียสครับ ตลกดี ส่วนใหญ่จะเจอบอกว่าทำไมชอบเงียบๆขรึมๆมากกว่า แต่ก็เป็นบุคลิกของผมด้วยแหละ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยพูด เลยอาจจะดูแข็งๆ พร้อมกันนี้สมาร์ทได้ชี้แจงกรณีที่เฟซบุ๊กจุฑารัตน์ขาวโกมลโพสต์แฉติดต่อขอไปโชว์ตัวในคอนเสิร์ตออฟพงษ์พัฒน์ที่สวีเดน แต่พอผู้จัดยื่นวีซ่าให้กับเบี้ยวไม่ไปงาน ต่อมาพระเอกหนุ่มก็เดินทางไปแจ้งความที่ปอท.ซึ่งเจ้าตัวยันว่าไม่ได้ขอไป แต่อีกฝ่ายเชิญมา แต่ในเมื่อไม่ส่งหนังสือสัญญามาให้ ตนจึงไม่สามารถไปได้ ยันไร้ปัญหาออฟพอคุยกันแล้ว จริงๆแล้วผมไม่ได้ขอนะครับ แต่เขาเชิญมา และผมเห็นว่าคนติดต่อก็รู้จักกัน ผมเลยคิดว่าผมไปช่วยพี่ออฟก็ได้ เขาขอให้โชว์ตัวผมก็โชว์ตัวด้วย แต่ผมบอกว่าผมทำงานต้องมีสัญญานะ แต่เขาไม่ส่ง เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถไปได้ครับ เรื่องวีซ่าทางคนจัดเขาต้องออกให้อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสัญญาบอกให้ส่งมาแต่เขาไม่ส่ง จะให้เราทำงานในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามผมต้องชัดเจน ต้องมีสัญญาที่ระบุชัดเจนผมถึงจะทำได้ครับ จริงๆมีคนติดต่อมาอีกทีหนึ่ง ผมก็ทวงสัญญาไปตลอด แต่ไม่ส่งมาครับ